ด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินโครงการโรงเรียนสีขาว โรงเรียนแก่งคอยดำเนินโครงการโรงเรียนสีขาว โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โดยเน้นให้นักเรียนสามารถพัฒนา ป้องกัน และแก้ไขตนเองให้ปลอดยาเสพติด โรคเอดส์ และอุบัติภัยได้ตามศักยภาพ สามารถปรับตัวอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยจัดทำข้อมูลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รู้จักนักเรียนรายบุคคล การช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหา การฝึกอบรมผู้นำ YC กิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในต้านยาเสพติด อบรมนักเรียนแกนนำด้านภัยสิ่งเสพติด กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน เพื่อฝึกภาวะผู้นำ งานสารวัตรนักเรียน ตรวจตรานักเรียนทั้งในและนอกสถานศึกษา ผู้ปกครองเครือข่าย มีการคัดเลือกผู้ปกครองนักเรียน ในแต่ละห้องเรียน ห้องเรียนละ 1 คน มาตรฐานด้านผู้เรียน นักเรียนสามารถพัฒนาป้องกันและแก้ไขตนเองให้ปลอดยาเสพติด โรคเอดส์ และอุบัติภัยและสามารถปรับตัวอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มาตรฐานด้านห้องเรียน เน้นให้มีการบริหารจัดการ และดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ให้น่าอยู่ น่าเรียน ปลอดจากยาเสพติด โรคเอดส์ และอุบัติภัย มาตรฐานด้านครู อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรอื่น ทุกห้องเรียนได้รับความร่วมมือจากอาจารย์ที่ปรึกษา และผู้ปกครองนักเรียน โดยมีตัวแทนผู้ปกครองเครือข่าย ให้ความร่วมมือในการสนับสนุนกิจกรรมของห้อง โรงเรียน ร่วมประชุมและร่วมกันแก้ไขพฤติกรรมเบี่ยงเบนของนักเรียน โรงเรียนแก่งคอยดำเนินโครงการ To be Number One มีการจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ จัดกิจกรรมตามแนวคิด ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ โรงเรียนแก่งคอยดำเนินการจัดตั้งเครือข่ายนักเรียนเฝ้าระวังแก้ปัญหายาเสพติด โดยมีคณะกรรมการนักเรียน ประธานนักเรียน รองประธานฝ่ายปกครอง จะเป็นแกนนำเฝ้าระวัง ทำงานร่วมกับครูอาจารย์ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารกิจการนักเรียน ฝึกอบรมลูกเสือปปส.และลูกเสือจราจร งานสารวัตรนักเรียน คอยกำกับติดตามดูแลพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียน ทั้งในและนอกสถานศึกษา เครือข่ายภายนอกโรงเรียน โรงเรียนแก่งคอยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองเครือข่าย ช่วยดูแลสอดส่องพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียน สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดสากล กิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายในต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต สร้างภูมิคุ้มกันภัยต้านยาเสพติด จัดกิจกรรมค่ายปฐมนิเทศ โรงเรียนแก่งคอยจัดค่ายปฐมนิเทศให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประจำทุกปี จัดกิจกรรมค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนแก่งคอยจัดอบรมค่ายคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และ 4 เป็นประจำทุกปี เพื่อฝึกสติ สมาธิให้กับนักเรียน โรงเรียนได้มีการส่งเสริมกิจกรรมด้านศิลปะดนตรีและกีฬา ด้านศิลปะ ส่งเสริมด้านศิลปะ การแข่งขันรำวงมาตรฐาน การแข่งขันวาดภาพระบายสี ส่งเสริมด้านดนตรี ส่งเสริมทั้งวงดนตรีไทย วงดนตรีสากล วงดนตรีลูกทุ่ง วงโยธวาทิต และการขับร้องเพลง ด้านกีฬา ส่งเสริมและสนับสนุนด้านกีฬาทั้งในและนอกสถานศึกษา เช่น กีฬาภายในต้านภัยยาเสพติด สระบุรีเกม กิจกรรมจิตอาสา โรงเรียนแก่งคอยจัดเขตพื้นที่ให้นักเรียนแต่ละห้องเรียน รับผิดชอบดูแลเรื่องความสะอาด และตกแต่งให้สวยงาม โรงเรียนแก่งคอยได้จัดกิจกรรมเกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆ มากมาย เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้วิถีชีวิตของไทย และเข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีของไทย ดังนี้ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันแห่เทียนจำนำพรรษา กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมวันเด็ก โรงเรียนแก่งคอยได้จัดทำโครงการหารายได้ระหว่างเรียน โดยมีกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี เป็นแกนนำในการจัดตลาดนัดคนเดิน โดยให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ในด้านการผลิต การจำหน่าย การทำบัญชีรายรับรายจ่าย และการเก็บเงินออมไว้ในธนาคารโรงเรียน